วันนี้มาทำแกงบวดที่ไม่มีน้ำตาลแต่มีความหอมอร่อยมากๆนะคะ มะตูมเชื่อมนะคะ เราจะนำไปล้างน้ำ วันนี้ครูชื่นใช้ 300 กรัมนะคะ เนี่ย ล้างพวก น้ำตาลที่เคลือบออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะเอาไป ลวกอีกทีหนึ่งเพื่อให้ความหวานเนี่ยมัน ลดลงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เราลวกในน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อลดความหวาน นะคะ ลวกให้น้ำเชื่อมที่อยู่ในมะตูมนะคะ จนเจือจางดีแล้วก็ตักออก พุทราจีนนะคะ เม็ดใหญ่ แห้ง วันนี้ครูชื่นใช้ 8 เม็ด อันนี้เราสามารถทานแห้งๆได้เลยนะคะ รสชาติมันก็จะออกหวานแล้วก็อมเปรี้ยวอมหวาน นำพุทรามาต้มในน้ำลวกมะตูมค่ะ ต้มไปนะคะ ให้มันพองตัวหรือว่า เนื้อมันนิ่มขึ้น เราจะตัดเป็นชิ้นนะคะ ขนาดพอคำ ใหญ่เล็กตามต้องการเลยค่ะ เพื่อรับประทานง่ายขึ้น อันนี้ก็น่าจะพองตัวดีแล้วนะคะ เราจะตักออกละ ตอนนี้ ครูชื่นใช้เวลาต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าใครอยากให้เร็วเนี่ย ขอแนะนำว่าให้แช่ น้ำให้อิ่มตัวก่อน แล้วค่อยเอามาต้มนะคะ หรืออาจจะไม่ต้มนะคะ แล้วเราเอาต้มไปพร้อมตอนแกงบวดได้เลย นี่ค่ะ โอเค ครูชื่นใช้กะทิ1กล่องนะคะ 250 กรัม ใส่ลงไป ใครต้องการมีน้ำก็เติมน้ำเปล่าลงไปได้นะคะ แล้วก็ ใส่พุทราจีนที่เราลวกไว้เนี่ยต้มไว้นะคะลงไป อันนี้ก็มะตูมที่เราหั่นลวกแล้วหั่นชิ้นไว้แล้วนะคะ ผสมลงไป อันนี้ครูชื่นจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ เพราะว่า มะตูมเชื่อมเราเนี่ยมันก็หวานอยู่แล้ว เติมน้ำเปล่าลงไป1ถ้วย รอน้ำเดือดนะคะ เราปรุงรสด้วยเกลือ เราจะเติมเกลือปรุงรสไปสัก ครึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้ไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ เป็นความหวานจากมะตูมเชื่อมล้วนๆ นี่ก็ ได้ที่แล้วค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะปิดไฟนะคะ ขอชิมรสนิดนึง รสชาติอร่อยมากค่ะ อร่อยมากหอม หอมพุทรา น่าทานมากเลย หอมหอม โอเค ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ